เอ้ย โอ้โห จบเลยฮะ ผมกะจะเปิดเล่นๆได้แค่คนเดียวก็พอนะ เป๊ปว่าผมว่า ทรงนี้ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังมาอยู่กับผมPARUj CHANNEL นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามาทำการเปิดแพ็ค Iconic Moment Barcelona กันดีกว่านะครับพบว่านักเตะที่มาน่าสนใจนะ ก็ไม่ได้คิดจะล่าอะไรจริงจังนะครับผมไม่ได้อยากจะตั้งเป้าหมายสูงขนาดนั้นนะ คืออยากจะได้ Ronaldinho หรือไม่ก็โรมาริโอนะครับ แต่ว่าจะลองเปิดเล่นๆดูนะ คือผมเองก็เป็นผู้เล่นที่เรียกว่าค่อนข้างจะสายฟรีนะครับ ไม่ได้แบบว่า ชอบเติมแพ็คมาเปิดอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าคนที่คิดจะเปิดจริงเนี่ยคงน่าจะต้องเติมนะครับ ต้องเติมนะ คือได้พวกสายล่าตำนานจริงนะคงต้องเติมนะครับ สายฟรีอย่างเราก็เปิดเล่นๆไปแล้วกันนะ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผม ไป ลองจัดกันดูนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อาทีแรกๆนี้ขอยังไม่ข้ามแล้วกันนะ บอลทองครับผมอาจจะข้ามนะ ถ้าเกิดแบบว่าเปิดแล้วมันไม่ได้เป็นสีชมพูขึ้นมานะครับ เปิด เล่นๆไปก่อนแล้วกันนะ แต่เห็นบอกว่าหลายคนบอกว่าออกยากนะ อ้าวได้โลลองครับผมโลลองนะ กดข้ามปุ๊บได้บอลดำเลยว่ะ เห็นหลายคนบอกว่าออกยากนะ เมื่อกี้ได้คนนี้ไปครับได้โลลองนะ หลายคนบอกออกยากครับแพ็คนี้ ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะวันนี้ เปิดเล่นๆครับ เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ อ่ะไปสเปนอีกแล้วครับ อาจจะเป็นบอลดำก็ได้นะ บอลทองจากแอตมาดริดว่ะ เพื่อนๆเปิดไปกันหรือยังครับเนี่ยไม่รู้นะ ถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยได้ใครก็ เอ้ย โอ้โห จบเลยฮะ ผมกะจะเปิดเล่นๆได้แค่คนเดียวก็พอนะ เป๊ปว่ะผมว่า ทรงนี้ เอ้ย Ronaldinho แน่ๆครับ ใช่นะ โอ้โห ผม FC Ronaldinho อ่ะ แพ็คนี้กะมาเปิดเล่นๆนะครับเนี่ย คือผมกะแบบ นี่คือผมอัดตอนดึกมากนะ ดึกมากนะ ตีหนึ่งตีสองแล้วนะครับ แบบว่าว่างๆพอดีอะแบบว่าขี้เกียจไม่รู้จะทำอะไรนะ ไม่มีอะไรทำครับ ก็เลยมาเปิดแพ็คเล่นๆนะครับ แบบโอ้โห ผมเปิดประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับ ใครอยากจะลองเปิดก็ลองเอาเวลานี้ไปใช้นะ ผมแบบไม่ได้กะจะมาล่านะ กะแค่เปิดเล่นๆนะ เพราะว่า กะจะรอเปิดแพ็คลิเวอร์พูลครับผม กะจะรอเปิดแพ็คลิเวอร์พูลนะ ได้เหยินน้อย คือผมอยากได้เหยินน้อยมากกว่าโรมาริโอนะ โอ้โหตอนนี้ลนครับ มือสั่นเลยนะ คือแบบมาช่วงเย็นๆนะ ผมแบบไม่ได้กะจะมาล่านะ เพราะว่ากะจะเก็บทองไว้แบบ ไว้เปิดแพ็คของลิเวอร์พูลนะครับผม ไว้เปิดแพ็คลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์หน้านะ เพราะว่าเจอหลาดมาครับ ของลิเวอร์พูลเจอหลาดตอเลสนะ โอเว่น ผมอยากได้เจอหลาดกับตอเลสนะครับ โอ้โห ได้ Ronaldinho เฉยอ่ะ เหลือเชื่อออกง่ายเกิน ผมหมดไปกี่ทองเองอ่ะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 ผมหมด 400 ทอง 400 ทองครับผม ได้โลลองว่ะ ได้บอลดำ2คน โอ้ยลนมาไม่รู้กดอะไรเลยเนี่ย ดึกแล้วด้วยครับ แบบมึนๆว่ะ มาครับมาเดี๋ยวเราอัพตันนะเอาเหยินน้อยเข้าทีมกันด้วยนะครับแบบโอ้โห อึ้งว่ะอึ้งจริงๆ อึ้งจริงนะเนี่ย ไม่คิดว่า iconic moment จะออกง่ายขนาดนี้นะ โรมาริโอไว้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ล่าวันอื่นแล้วกันนะ ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วคือตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะคือไม่ได้คิดจะล่าแต่ว่าได้ iconic moment เฉยคลิปนี้นี่คือ คิดว่านานนะตอนแรกคิดว่าอาจจะนานนะ กะจะจัดสัก1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ย1,000เดียวอาจจะกะแค่1,000เดียวนะครับ โอ้เพื่อนๆอาจจะดู อัพนานนะคลิปนี้แบบว่าคือคลิปมันสั้นนะผมก็เลย ให้ดูตอนอัพไปด้วยเลยนะได้ดูบรรยากาศตอนอัพตันนะ ยังฮะ Ronaldinho ตัวนี้เนี่ย ค่าพลังแบบยังไม่ boost อยู่ที่99นะถ้า boost แล้วเนี่ยตัน100นะครับสำหรับ Ronaldinho นะ เรียบร้อยฮะตันครับผมตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ronaldinho ครับผมเหยินน้อย เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่โหดที่สุดของ Ronaldinho แล้วนะครับโหดที่สุดแล้วนะ หมด400ทองครับผมได้ตำนานว่ะ ไหนไหนเหยินน้อยอยู่ไหน นี่ฮะเหยินน้อยนะ ถ้า boost นี่อยู่ที่100นะครับ boost อยู่ที่100นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะไม่ได้โรมาริโอแต่ว่าได้ Ronaldinho คนที่ผมอยากจะได้มากที่สุดในเกมนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดูผมมานานเนี่ยน่าจะรู้นะว่าผมอยากจะได้ Ronaldinho มากครับผมเวอร์ชั่นทองก็ยังดีโอ้โห400ทองได้ iconic moment เรียกว่าเหลือเชื่อฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจจะได้มาดูแพ็คล่าตำนานอีกทีก็คืออาทิตย์หน้านะ สำหรับลิเวอร์พูลครับรอดูกันได้ผมเปิดแน่นอนครับโอ้โหแฟนลิเวอร์ไม่เปิดได้ไงฮะโอเคคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ โอ้สุดยอดครับได้ Ronaldinho ด้วย400ทองฟรีชัดๆครับผม